กาญจนบุรี SCGP ไทยเคนเปเปอร์ โรงงานท่าม่วง สานงานต่อโครงการปลูกลดร้อน หนึ่งพัน ต้น ในพื้นที่ป่าชุมชนบ้านสระเศรษฐี วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ณ ป่าชุมชนบ้านสระเศรษฐี หมู่ที่ห้า ตำบลบ้านใหม่ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายวาทิตมาไพศาลศิลป์ ปลัดอาวุโสอำเภอท่าม่วง เป็นประธานเปิดกิจกรรม ปลูกลดร้อน โดยมีนายบัญชาพัฒนพิบูล ผู้จัดการส่วนบริหาร SCGP โรงงานวังศาลา นายกิติพันธ์สุนทรธำรงศิลป์ผู้จัดการโรงงานไทยเคนเปเปอร์ นายสมชาติจีนาภักดิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า นายวชิรวิทย์ ชิ้นปิ่นเกลียว หัวหน้าหมวดชุมชนสัมพันธ์ บริษัทศิลาสมบูรณ์ทรัพย์ ป่าไม้ ฟาร์มแดนดาว สวนนงนุช คณะผู้บริหาร พนักงานเจ้าหน้าที่ SCGP ไทยเคนเปเปอร์ โรงงานท่าม่วง เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรสำรอง คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านสระเศรษฐี ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียงจากนั้นนายวาทิตมาไพศาลศิลป์ปลัดอาวุโสหน้าคณะ ร่วมกันปลูกต้นไม้ตามโครงการปลูกลดร้อน จำนวน หนึ่งพัน ต้น ตามที่ SCGP ได้มุ่งเน้นการให้ความสำคัญต่อการดำเนินการธุรกิจอย่างยั่งยืน เพื่อสร้างความสมดุลในทุกมิติ นำบริษัทเติบโตไปพร้อมกับการมุ่งเน้นดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมสังคม และบรรษัทภิบาลหรือ อี เอส จี โดยร่วมดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน โดยให้ความสำคัญกับการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ลดการใช้พลังงานและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน และเพิ่มความสมบูรณ์คืนสู่ธรรมชาติ
ลาที่ไปได้เลยฮะ ปลูกแล้วก็สร้างฝายบวชป่ามันเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น ก็เลยต้องมาทำพื้นที่ ปลูกต้นไม้เลยฮะปลูกต้นไม้เลยฮะ ทีมงานครับ จัดให้กับทางอุตสาหกรรม นะครับโซนโน้นก็ขึ้นต้นใหญ่และครั้งนี้เราก็นำต้นใหญ่มาน้องลูกเสือไว้ไหนครับ เชือกที่ผูกกับ ไม้พยุงต้นไม้หนองตักยานะครับ ไปต้อนรับคณะอีกคณะหนึ่งนะครับ พี่เพนฮะพี่เพนเอาน้ำเสิร์ฟให้ท่านประหลัด
มาสาวๆถ่ายรูปให้ถอดแมสด้วยมา
การมี Local News แล้วก็ Channel ของเคเบิลเมืองกาญนะครับ ออกแล้วก็จะส่งไปในไลน์กลุ่มให้ดูนะฮะ